ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คบกว่า สามสิบ ปี ไม่มีใครได้เห็น เปิดภาพคนรัก ก้อง สหรัถ คบ สามสิบ ปี ไม่เคยเห็นหน้า แม้จะไม่ได้ปิดเรื่องของความรัก แต่นักร้องหนุ่มก้อง สหรัถ สังฆปรีชา ก็ไม่เคยได้ออกมาเปิดเผยถึง เรื่องราวของหวานใจสาวนอกวงการสักเท่าไหร่ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัว ไม่พลาดที่จะถามถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะเห็นว่าฝ่ายหญิงห่วงชีวิตส่วนตัวมาก สำหรับความรักยังใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้เปิดมากขึ้นหรือปิดอะไร ผมก็ยังใช้ชีวิตปกติทั่วไป เหตุที่ไม่เปิดมาก เพราะเขาห่วงชีวิตส่วนตัวเขา เพราะเขาเห็นชีวิตผมที่เป็นอยู่ มันคือความสูญเสียความเป็นส่วนตัว เห็นเดินไปไหนมาไหน ก็โดนถ่ายรูป โดนนู่นนี่นั่น เขาเห็นแล้ว เขาก็ว่าไม่ดี ไม่สนุก ไม่ชอบ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ออกข้างหน้าดีกว่า ผมก็ต้องเคารพความต้องการของเขา แต่ก็ไม่ได้ปิดนะครับ แบบบอกคนว่าไม่มีแฟน ก็ใช้ชีวิตปกติไปไหนมาไหนด้วยกัน แค่ไม่ได้เอาออกสื่อเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้น ถามว่าเขาดูแลผมขนาดไหน จริงๆ มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่า เขาทำอะไรเราไม่ถนัดเรื่องงานบ้าน เขาก็ดูแลไป เราออกรายการไปถ่ายงาน ทำงานนอกบ้าน กลับมาเขาก็ทำทุกอย่าง ส่วนเรื่องข่าวดี คุกเข่าขอแต่งงาน อันนี้ผมว่ามันยาก เพราะผ่านเวลานั้นมานานแล้ว ผมคบกันมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว มันเลยคำว่าแต่งงาน หรือคุกเข่าขอไปหมดแล้ว มันไม่มีโมเมนต์นั้นแล้ว เขาอยู่แบบเป็นทุกอย่าง พี่ เพื่อน น้อง แม่ เป็นทุกอย่าง มันเลยภาพวัย ยี่สิบ กว่าไปแล้ว และที่ไม่โพสต์ภาพก็เพราะไม่ค่อยได้เล่น ตอนนี้ก็เหมือนคนที่คอยดูแลซึ่งกันและกัน ถามว่าเรื่องราวความรัก จีบสาวไม่เป็น แล้วจีบแฟนได้ยังไง ก้องกล่าวว่าจริงๆ ไม่ได้จีบนะ ผมกับแฟนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วค่อยๆกลายมาเป็นแฟนกัน ไปโดยปริยาย ไม่มีโมเมนต์ผมจีบ อยู่ด้วยกันสักพัก ก็กลายเป็นแฟนกันเอง ส่วนเรื่องทายาทนั้นไม่มี ที่เห็นเป็นสมาชิกใหม่นั้นก็หน้าตาดีไม่แพ้กันเลย ซึ่งลุงก้องจะเห่อหลานชายเป็นพิเศษ หากเห็นว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็จะเห็นลุงมาเล่นกับหลานเป็นประจำ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True Store Media ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ